แต่ว่าความขัดแย้งของธุรกิจครอบครัวที่ได้ง่ายที่สุดก็คือผลประโยชน์
เราก็เห็นปัญหาเกิดขึ้นมาละ
ในครอบครัวกันเองเนี่ยครับดรครับเราจัดสรรปันส่วนพวกเรื่องหุ้นผลประโยชน์ต่างๆนานาเหล่านี้ยังไงเพราะว่าเอ่อถึงคิดว่าถึงจุดนี้ก็น่าจะหลายคนก็น่าจะมีเอ่อมีลูกมีอะไรเข้ามาแล้วด้วยไหมฮะ
คุณพ่อผมเป็นคน set up เปอร์เซ็นต์สัดส่วนของการการ การแบ่งจัดสรรปันส่วน
ครับ
แบ่งเป็นสามส่วน คนพี่ชายคนโตหนึ่งส่วนพี่ชายคนที่สองหนึ่งส่วนส่วนที่สามนี่คือคนที่เหลือทั้งหลายทั้งหมด นะครับที่คุณพ่อผมถือหุ้นแทนให้ตอนนั้น
ครับ
ผมมีผมกับน้องชายผมเข้ามา manage ตรงนี้
อืม
จัดการ แบ่งสรรปันส่วนกันอยู่ในพี่น้องทั้งหมดคนอื่นคนที่ไม่ได้เข้ามาทำธุรกิจด้วยหรือมีอาชีพของตัวเองออกไปแล้วเนี่ยก็มีสัดส่วนเล็กเล็กลงมา
อ่าครับ
มีผมกับน้องชายที่มีสัดส่วนเท่าๆกัน
ทีนี้ผมทราบว่าทางครอบครัวเนี่ยมีการตั้งธรรมนูญครอบครัวขึ้นมาด้วยตอนที่เริ่มทำจริงจังเนี่ยนะครับมันเริ่มมาจากไอเดียของใครเป็นพิเศษไหมครับหรือว่าจริงๆแล้วเป็นการตกลงร่วมกันของสมาชิกในครอบครัว
เป็นการตกลงร่วมกันของสมาชิกครอบครัวครับเพราะว่าเป็นตัวอย่างที่มาจาก
ครับผม
หลังจากที่เราเอา TOG จดทะเบียนเป็นตลาดเป็นบริษัทมหาชนแล้วก็จด
อืม
ในตลาดหลักทรัพย์นะครับ
อ่าครับ
กฎเกณฑ์ในการอยู่ร่วมกันพูดแบบเพลนๆนะครับ
ครับผม
กฎเกณฑ์ในการอยู่ร่วมกันจะต้องมี การวาง ข้อตกลงร่วมกันอย่างไรบ้าง
อืม
เราก็เลยมี ลักษณะการพูดคุยเพื่อที่จะตั้งบริษัทโฮลดิ้ง เป็นเป็นของครอบครัวขึ้นมา